เมื่อลุงเฉิ่มปลอมตัวเป็นหนุ่มเท่สุดกวนไปแข่งเต้นกับภรรยา ซึ่งเธอก็จำสามีตัวเองไม่ได้ และการแข่งเต้นในครั้งนี้ก็ทำให้ทั้งสองมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน คนที่เธอรักจริงๆแล้วเป็นใครกันแน่ ระหว่างสามีเฉิ่มๆหรือหนุ่มสุดเท่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องแรปนี้เพื่อเธอ ก่อนรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สุรีลุงสุดเฉิ่มพนักงานบริษัทปัญจพาวเวอร์ไปร่วมงานแต่งของลูกสาวอาจารย์ที่เขาเคารพ เมื่อเขามาถึงที่งานแต่งสุรีก็ได้เจอกับตานีสาวสวยผู้มีรอยยิ้มที่สดใสร่าเริงสุรีตกหลุมรักเธอทันทีแต่ว่าเขาก็ต้องรู้สึกปวดใจลึกๆเพราะเธอก็คือเจ้าสาวของงานนี้เมื่ออาจารย์เจอสุรีในงานก็รีบเรียกลูกสาวให้มาทักทายเพราะว่าสุรีนั้นเป็นศิษย์คนโปรดของเขาตานีแกล้งอามสุรีว่าเพราะคุณเลยนะทำให้คนอื่นเดือดร้อนคุณทำตัวดีเกินไปพ่อก็เลยบอกว่าเอาสุรีเป็นแบบอย่างสิทำแบบสุรีสิแต่ว่าสุรีก็แทบจะไม่ได้ฟังที่เธอพูดเลยเพราะเขาเอาแต่มองหน้าสวยๆของเธออย่างลืมตัว หลังจากงานเริ่มไปได้ไม่นานอยู่ดีๆพ่อก็วิ่งมาบอกอะไรบางอย่างกับลูกสาวที่กำลังเต้นอย่างสนุกสนานทันทีที่เธอได้ยินก็ตกใจวิ่งร้องไห้ออกจากงานไปสุรีเลยไปถามคนในงานว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งนั่นก็ทำให้รู้ว่ารถของเจ้าบ่าวและครอบครัวประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งหมดด้วยเหตุนี้ทำให้พ่อของตานีหัวใจวายหมอบอกว่าอยู่ได้อีกไม่นานผู้เป็นพ่อก็ห่วงลูกสาวที่เพิ่งสูญเสียคนรักไปกลัวเธอจะต้องร้องไห้เสียใจอยู่คนเดียวไม่มีใครดูแลจึงขอร้องให้ตานีแต่งงานกับสุรีคนที่เขามั่นใจว่าจะดูแลตานีได้เป็นอย่างดีโดยพ่อก็ได้บอกกับลูกสาวว่าถ้าต้องตายไปทั้งๆที่ยังเป็นห่วงแบบนี้ก็คงจะไปแบบไม่สงบแน่นอนนั่นจึงทำให้ตานีรับปากว่าจะทำตามทางด้านสุรีก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเขาก็แอบชอบตานีอยู่แล้วทางด้านพ่อของตานีพ่อได้สั่งเสียทุกอย่างแล้วเขาก็จากไปอย่างสงบ หลังจากงานศพทั้งคู่ก็แต่งงานกันแบบเงียบๆจากนั้นสุรีก็พาตานีเดินทางกลับมาที่บ้านของเขา ตานีในตอนนี้ไม่ค่อยจะโอเคกับสุรีสักเท่าไหร่เธอไม่คุยด้วยไม่มองหน้าเอาแต่คิดถึงพ่อและคนรักที่จากไปแต่สุรีก็เข้าใจเธอไม่บีบบังคับและกดดันอะไรเธอเลยเขายอมให้ตานีนอนในห้องคนเดียวส่วนเขาก็ย้ายของขึ้นไปนอนที่ห้องเก็บของเช้าวันถัดมาสุรีตื่นมาทำอาหารแต่เช้าพอไปเคาะห้องเรียกให้ตานีมากินเธอก็ไม่มาแถมยังไม่ตอบรับอะไรเขาเลยสุรีก็เลยต้องมานั่งกินอยู่คนเดียวเมื่อมาถึงที่ทำงานข่าวลือเรื่องที่เขาแต่งงานแล้วก็กระจายไปทั่วออฟฟิศพวกเพื่อนๆเห็นแก่กินของเขาก็ประกาศกับทุกคนว่าวันนี้จะมีการกินเลี้ยงฉลองงานแต่งที่บ้านของสุรีโดยที่สุรีเองก็ยังไม่ได้เอ่ยปากเลยสักคำซึ่งคนอย่างสุรีก็ไม่กล้าปฏิเสธใครด้วยก็เลยต้องปล่อยไปตามนั้นฉากตัดไปที่บ๊อบบี้เพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของสุรีเขามาตะโกนโวยวายอยู่หน้าบ้านเพราะน้อยใจที่ไปรู้เรื่องแต่งงานของสุรีจากปากคนอื่นพอสุรีกลับมาจากที่ทำงานพวกเขาจึงได้ไปคุยกันสุรีเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง บ๊อบบี้ก็เห็นใจสุรีทันใดนั้นเพื่อนๆที่ทำงานของสุรีก็มาถึงเขาเลยให้บ๊อบบี้ออกไปรับแขกแทนก่อนส่วนเขาจะไปคุยกับตานีสุรีมาอธิบายให้เธอฟังว่าพอเพื่อนๆรู้ว่าผมแต่งงานแล้วพวกเขาก็จะมากินเลี้ยงฉลองผมต้องขอโทษด้วยที่ห้ามไว้ไม่ได้เลยอยากจะขอให้ตานีออกมาพบเพื่อนๆแค่สองนาทีก็ได้แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆจากตานีเลยสุรีจึงบอกว่าถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรผมจะบอกเพื่อนว่าคุณไม่สบายให้เองฉากตัดมาที่ทุกคนกำลังกินอย่างเต็มที่บางคนอยากเห็นหน้าตานีจะเจอให้ได้แต่สุรีก็ห้ามไว้ทันใดนั้นตานีก็ออกมาเสิร์ฟอาหารต้อนรับแขกเป็นอย่างดีรอยยิ้มและความสวยของเธอทำให้อึ้งกันทั้งงานไม่คิดว่าคนเฉิมๆอย่างสุรีจะมีภรรยาที่สวยได้ถึงขนาดนี้ทางด้านสุรีก็ดีใจมากๆมองตานีไปยิ้มไปตลอดทั้งงานหลังจากจบงานเลี้ยงตานีมาเรียกให้สุรีไปคุยด้วยเธอบอกว่าเธอขอโทษที่ทำตัวไม่ดีทั้งทั้งที่สุรีก็ไม่ได้ผิดอะไรต่อจากนี้เธอสัญญาว่าจะทำหน้าที่ภรรยาให้ดีที่สุดแต่เธอก็ขอเวลาให้ได้ลืมอดีตได้ทิ้งตานีคนเก่าไปก่อนส่วนเรื่องความรักเธอไม่สามารถให้ได้เพราะไม่คิดว่าจะรักใครได้อีกแล้วทางด้านสุรีก็บอกว่าไม่เป็นไรที่ผ่านมาผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารักคืออะไรดังนั้นการที่คุณให้เกียรติออกมาพบเพื่อนๆของผมมันก็ดีที่สุดแล้วผมไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้แต่สิ่งที่สุรีพูดมันก็ไม่จริงเพราะความจริงแล้วเขาเจ็บปวดมากๆที่พูดไปแบบนั้นก็เพราะอยากอยู่กับตานีอยากให้เธอนั้นสบายใจเช้าวันถัดมาอาหารเช้าถูกเตรียมไว้เหมือนเดิมแต่วันนี้ตานีเป็นคนทำอีกทั้งเธอยังไม่เอาแต่อยู่ในห้องแล้วเธอออกมากินข้าวกับสุรีด้วยทำให้สุรีนั้นดีใจมากๆทำตัวเขินๆอย่างกับวัยรุ่นที่เพิ่งมีความรักแถมตานียังทำกับข้าวให้เขาไปกินที่ทำงานด้วยสุรีก็ถือกล่องข้าวอวดคนอื่นไปทั่วเอาแต่มองกล่องข้าวแล้วก็ยิ้มทั้งวันแทบไม่ได้ทำการทำงานหลังจากนั้นสุรีก็มักจะพาตานีไปดูหนังเพื่อให้เธอลืมความเศร้าซึ่งเธอก็ชอบดูมากโดยเฉพาะหนังที่มีพระเอกเก่งๆเท่ๆในตอนแรกสุรีพาเธอขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูแต่ต่อมาเขาอยากให้เธอได้นั่งสบายๆก็เลยออกรถยนต์ซะเลยวันหนึ่งตานีไปเจอป้ายโฆษณาโรงเรียนสอนเต้นจากนั้นเธอจึงเอาใบประกาศมาให้สุรีดูเพื่อขออนุญาตไปเรียนเต้นเธอบอกว่าโรงเรียนนี้ดังมากเธอชอบเต้นอยากลองไปดูอีกอย่างก็จะได้ไม่ต้องอยู่แต่บ้านจนเบื่อทางด้านสุรีก็ถือใบประกาศลุกจากโต๊ะอาหารไปโดยไม่พูดอะไร แต่หลังจากนั้นพอตานีกลับมาดูที่โต๊ะอาหารก็เห็นใบประกาศพร้อมเงินค่าสมัครวางไว้เธอดีใจมากรีบวิ่งตามไปขอบคุณสุรี หลังจากนั้นสุรีไปดื่มกับบ๊อบบี้เขาสารภาพกับบ๊อบบี้ว่าตกหลุมรักตานีบ๊อบบี้ถึงกับงงตกหลุมรักภรรยาตัวเองเนี่ยนะสุรีระบายความในใจให้ฟังว่าไม่อยากให้เธอทิ้งความเป็นตัวเองเพื่อมาเป็นภรรยาของเขาเพราะสุรีรักที่เธอเป็นคนร่าเริงยิ้มเก่งสุรีขอให้บ๊อบบี้ช่วยทำให้ตานีมารักเขาโดยมีไอเดียก็คือแปลงโฉมเขาให้หล่อเหมือนกับพระเอกหนังที่เธอชอบเอาแบบที่ทำให้เธอจำแทบไม่ได้เพราะเขาจะไปแอบดูเธอเรียนเต้นก่อนแล้วพอกลับบ้านมาก็จะมาเซอร์ไพรส์เธอด้วยลุคเท่ๆบ๊อบเลยจัดให้ซะเต็มที่ทั้งเสื้อผ้าหน้าผม วันถัดมาสุรีเดินเข้าโรงเรียนสอนเต้นแบบโคตรเท่ เขาเดินหาตานีจนไปเจอเธอเต้นอยู่อย่างมีความสุข แต่แล้วครูฝึกที่นั่นก็เข้าใจผิด คิดว่าสุรีคือคนที่มาเรียนเต้น เลยลากตัวเขามาเต้นด้วย หลังจบการสอนในวันนั้น โรงเรียนก็ได้สุ่มแจกหมายเลขเพื่อจับคู่เต้นในสัปดาห์หน้า สุรีได้หมายเลข ยี่สิบเอ็ด เขามองหาคู่เต้นของเขา แต่ก็ยังหาไม่เจอ พอมองไปทางตานี เขาก็ตกใจ เพราะเธอก็ได้เลข ยี่สิบเอ็ด เหมือนกัน สุรีกลัวว่าเธอจะจำได้ เลยจะหนีกลับบ้าน แต่ก็ดันไปเจอครูฝึกคนเดิมอีกแล้ว แถมยังพาตัวสุรีมาช่วยหาคู่ให้ จนในที่สุดตานีก็เจอเขา แต่ดูเหมือนว่าเธอจะจำสามีตัวเองไม่ได้ ฉันชื่อตานี แล้วคุณล่ะทางด้านสุรีก็อ้ำอึ้งอยู่นาน ก่อนที่จะบอกเธอไปว่าเขาชื่อราช ซึ่งจากนี้แอดก็จะขอเรียกสุรีในเวอร์ชันเทวราชนะคะ เขาพยายามทำตัวให้ตรงข้ามกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นพูดไม่ยอมหยุด ทำตัวเจ้าชู้เพลย์บอย สนุกสนานร่าเริง ซึ่งเขาก็ทำมันได้ดีซะจนตานีถึงกับทำหน้าประมาณว่าอีหยังของมันวะ สุรีมาขอให้บ๊อบบี้ช่วยทำหนวดปลอมให้ เพราะเขาต้องล้มเลิกแผนที่จะเซอร์ไพรส์ อีกอย่างก็คือสุรีอยากเต้นกับตานี อยากเห็นเธอมีความสุข ซึ่งตัวเขาเองไม่สามารถทำให้ตานีเป็นตัวของตัวเองได้ เพราะสำหรับเธอสุรีคือผู้ชายเฉมๆที่เธอเห็นทีไรก็นึกถึงแต่เรื่องเศร้าในอดีต ดังนั้นเขาจึงต้องทำให้เธอลืมความทุกข์ในฐานะราชวันถัดมาในระหว่างรอเรียนเต้น ตานีก็ถึงกับตะลึง เมื่อได้เห็นราดเหลืองมาทั้งตัว ตั้งแต่กางเกง เสื้อไปยันแว่น แล้วก็ตามเคย เขาพูดและทำตัวเจ้าชู้ใส่ตานี จนทำให้เธอนั้นไม่พอใจ และเตือนว่าอย่าทำตัวเจ้าชู้แบบนี้อีก แต่ราดก็แถว่าผมไม่ได้ทำแบบนั้นซะหน่อย เพราะถ้าผมทำตัวเจ้าชู้ ผมก็ต้องพูดว่าผมไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนไหนสวยเท่าคุณมาก่อน ผมใจสั่นเวลาได้เห็นหน้าคุณ ซึ่งมันก็ทำให้ตานีทนไม่ไหวจะหนีกลับบ้าน ราดรีบตามไปขอโทษ และบอกว่าจะไม่ทำอีกแล้ว ซึ่งตานีก็ยอมเชื่อ จากนั้นทั้งคู่ก็ซ้อมเต้นกัน แต่ราดก็เอาแต่เล่นสนุกไม่จริงจัง ตานีก็ไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่ หลังจากซ้อมเสร็จ ตานีจะกลับบ้าน แต่ก็ยังกลับไม่ได้ เพราะฝนตกหนัก ราดขี่มอไซค์ไปหาเธอ เพื่อขอให้เขาเป็นคนพาเธอไปส่งที่บ้าน ระหว่างทางราดบอกว่าการอธิษฐานตอนตัวเปียกฝนจะทำให้คำขอเป็นจริง คุณลองดูสิ ผมรู้ว่าคุณมีเรื่องอยากจะขอตานีเลยถามกลับไปว่าถ้ารู้ก็ลองบอกมาสิว่าฉันต้องการอะไร ราชก็บอกว่าคุณต้องการหยุดความเจ็บปวดจากเรื่องในอดีต ซึ่งเธอก็ถึงกับอึ้งที่ราชรู้ความในใจเธอ จากนั้นราชก็บอกให้เธอลองหลับตา ให้ฝนทุกหยดซึมไปถึงหัวใจสิ ซึ่งเธอก็ไม่ทำตาม แต่พอเธอกลับไปถึงบ้าน เธอก็เปิดหน้าต่างหลับตาให้ฝนโดนหน้าตามที่ราชบอกวันถัดมาทั้งคู่ก็มาเรียนเต้นตามเคย วันนี้เป็นการเต้นคู่ ด้วยความขี้เล่นไม่จริงจังของราชเลยทำให้เต้นผิดบ่อย ทั้งคู่เลยทะเลาะกันอยู่ตลอด จากนั้นทางโรงเรียนสอนเต้นก็ประกาศว่า จากนี้ไปจะมีการแข่งเต้นสะสมคะแนนในแต่ละสัปดาห์ คู่ที่ได้คะแนน top สิบ จะได้ไปแข่งในรอบชิงชนะเลิศ หลังจากซ้อมเสร็จราชมาบอกให้ตานีเปลี่ยนคู่ เพราะเขารู้ว่าตัวเองไม่ได้เก่ง ราชอยากให้ตานีชนะ อยากให้เธอมีความสุข ซึ่งมันก็ทำให้ตานีประทับใจมากๆ ต่อมาสุรีเอาชุดไปคืนบ๊อบบี้ เขาบอกว่าจะพอแค่นี้ ไม่มีราชอีกต่อไปแล้ว จากนั้นเขาก็พาตานีไปดูหนัง แต่หนังก็ไม่ได้สนุกสำหรับเธอแล้ว เพราะในใจเธอมีแต่ผู้ชายที่ชื่อว่าราช ถึงขั้นเพ้อว่าเห็นราชเต้นลีลาขั้นเทพซะจนเธอลุกขึ้นปรบมือให้เขา แต่ในหนังกำลังเป็นฉากเศร้าทำให้คนทั้งโรงงง ฉากตัดไปที่โรงเรียนสอนเต้น ตานียืนรอราชอยู่นาน แต่เขาก็ไม่มาสักที เธอเลยไปถามที่อยู่ของเขากับเจ้าหน้าที่ ซึ่งที่อยู่ที่ราชใส่ไว้ในใบสมัครก็คือราจูมอเตอร์ อู่ซ่อมรถของราจูเพื่อนของเขา ตานีรีบไปที่ราจูมอเตอร์ โชคดีที่บ๊อบบี้เอารถไปซ่อมที่นั่นพอดี เมื่อรู้ว่าตานีมาเลยโทรไปบอกสุรีให้รีบปลอมตัวเป็นราชแล้วมาหาเธอ หลังจากนั้นไม่นาน ราชก็มาถึง ราจูเพื่อนของเขาถึงกับอึ้งไปเลย เมื่อเห็นเพื่อนเชิมของตัวเองในลุคและท่าทางแบบนั้น แถมราชยังตีเนียนว่าตัวเองเป็นเจ้าของอู่อีกด้วย ทางด้านตานีเธอมาตามราชให้กลับไปเต้น แต่ว่าราชก็บอกว่าเบื่อเขาไม่ไปหรอกตานีไม่เชื่อ เพราะเธอมองเห็นความดีในตัวราชที่ราชเลิกเต้น จริงๆแล้วเพราะอยากให้เธอชนะ แต่ถึงอย่างนั้นตานีก็จะไม่ยอมทิ้งราช เธอพร้อมจะสู้ไปด้วยกัน และพวกเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ตัดฉากไปที่ร้านบ๊อบบี้ ราชมาฉลองที่จะได้เต้นกับตานีต่อ แต่ลึกๆแล้วมันกลับทำให้เขารู้สึกว่าสุรีกำลังจะถูกลืม ราชมาคุยกับสุรีว่าตานีกำลังจะสนิทกับราชมากขึ้น ตอนนี้เป็นเพื่อน แต่วันข้างหน้าความรักจะเกิดขึ้นตามมาแน่นอน ส่วนแกที่มาแต่งงานกับเธอมาทำลายชีวิตเธอ ก็ต้องยอมแพ้ไปซะ แกมันไม่เหมาะสมกับตานีเลย ต่อจากนั้นตานีและราชก็มาซ้อมเต้นที่อู่รถทุกวัน พอถึงวันแข่งทั้งคู่เต้นได้ดีมากทำให้ผ่านเข้ารอบชิงได้สำเร็จ ตานีและราชไปฉลองด้วยกัน ราชพาเธอไปกินขนม แต่ตานีก็อยากจะท้าแข่งกิน คนแพ้ต้องตามใจคนชนะหนึ่งอย่าง ทางด้านราชก็ตกลงรับคำท้า ทั้งคู่กินแข่งกันแบบไม่มีใครยอมใคร กินกันจนแทบอ้วก ในที่สุดราชก็เป็นฝ่ายชนะ ตัดฉากมาที่บ้านสุรี เขากลับมาพร้อมท้องที่เต็มไปด้วยขนม เขาเปิดประตูมาเจอตานีกำลังยืนยิ้มดีใจ บอกข่าวดีว่าเธอผ่านเข้ารอบชิงได้สำเร็จ สุรีก็เข้าไปดีใจด้วย จากนั้นเขาก็จะขึ้นห้องไป แต่ตานีเธอบอกว่าทำข้าวหมกไก่ไว้ให้เยอะเลย กินก่อนสิ ซึ่งเขาก็ไม่อยากปฏิเสธเธอ เลยต้องฝืนกินไปให้หมด พอสุรีถามว่าคุณไม่กินหรอ เธอก็บอกว่าเธอกินมาแล้ว กินมาเยอะมากด้วย ราชพาฉันไปฉลองที่ผ่านเข้ารอบน่ะ สุรีเลยแกล้งถามว่าราชคือใคร เธอก็บอกว่าราชเป็นคู่เต้นของเธอ เขาเป็นคนตลกตลกทำให้เธอยิ้มได้ตลอดเลยในการซ้อมเต้นวันหนึ่ง ราชเข้าไปที่โรงเรียน แต่เขากลับพบว่าวันนี้ไม่มีใครซ้อมเลย เพราะแต่ละคนมัวแต่ผูกราคีให้คู่เต้นของตัวเอง ซึ่งการผูกราคีคือการทำพิธีว่าชายหญิงสองคนจะเป็นพี่น้องกัน เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกมองไม่ดี ทำให้ราชรีบวิ่งหนีไปหลบในห้องน้ำ เพราะกลัวตานีจะทำแบบนั้นกับเขาบ้าง ซึ่งมันก็จะเป็นการที่ภรรยาผูกราคีให้สามีตัวเองเป็นพี่น้องหลังจากนั้นไม่นาน ตานีก็มาตะโกนเรียกราชพร้อมชวนไปช้อปปิ้ง เธอบอกว่าวันนี้ไม่มีใครซ้อมเต้นเลย เอาแต่ผูกราคีกัน ซึ่งเธอก็ไม่อยากทำด้วย เธอมองว่าชายหญิงเป็นเพื่อนที่บริสุทธิ์ใจต่อกันได้ ไม่เห็นต้องทำอะไรแบบนั้น ราชได้ยินก็โล่งใจ จากนั้นทั้งคู่ก็ไปช้อปปิ้งด้วยกัน ระหว่างที่ลองชุด ราชถามตานีว่าผู้หญิงต้องการอะไรจากผู้ชายกันแน่ ตานีบอกว่ามันตอบยาก ผู้หญิงแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่สำหรับตานีเธอต้องการถูกผู้ชายสักคนรักอย่างสุดหัวใจเท่านั้น หลังจากที่เธอเดินออกไป ราชก็ทำหน้าเศร้าและพูดออกมาว่าสุรีรักคุณมาก แต่คุณมองไม่เห็นมันเองตอนราชมาส่งตานีที่บ้าน เขาชวนตานีไปเที่ยวกับเขาในวันพรุ่งนี้ เพราะเป็นวันเกิดของเขา แต่ว่าตานีก็ได้ปฏิเสธ เพราะมันไม่เหมาะสม ราชเลยขอใช้สิทธิ์สั่งให้ทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง จากตอนที่แข่งกินชนะ ทำให้ตานีต้องยอมทำตาม วันถัดมาราชพาเธอขี่มอไซค์ไปเที่ยวตามที่ต่างๆ ตานีดูมีความสุขมากๆ แตกต่างจากตอนที่อยู่กับสุรีอย่างสิ้นเชิง หลังจากเที่ยวกันมาทั้งวัน ราชพาเธอมาชมวิวเมืองยามค่ำคืน จากนั้นเขาก็โทรไปบอกให้เพื่อนเริ่มแผนเซอร์ไพรส์ได้เลย ซึ่งนั่นก็คือการดับไฟทั้งเมือง แล้วเปิดไฟเป็นตัวอักษรว่า I love you มันก็ทำให้ตานีรู้ได้ว่าราชนั้นรักเธอมากแค่ไหน ถึงทำเพื่อเธอได้ขนาดนี้ แต่ว่ามันก็ทำให้เธอรู้สึกผิด เลยสารภาพออกไปว่าเธอมีสามีแล้ว ซึ่งราชก็บอกว่าเขารู้มาโดยตลอด เขาไม่ต้องการให้ตานีมารักเขา แค่ต้องการให้ตานีรู้ว่าราชคนนี้รักเธอมาก จากนั้นเราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม แต่ตานีบอกว่าสำหรับฉันมันไม่เหมือนเดิมหรอกนะ ดังนั้นต่อจากนี้คุณควรไปจากฉันเถอะตัดฉากไปที่ร้านบ๊อบบี้ เขาแนะนำให้สุรีบอกความจริงทั้งหมดได้แล้ว แต่ว่าสุรีก็ไม่ยอม เพราะในตอนนี้เขาอยากรู้จริงๆ ว่าคนที่ตานีรักคือใครกันแน่ แม้เพื่อนจะบอกว่าเป็นใครก็ไม่สำคัญ เพราะไม่ว่าจะเป็นราชหรือสุรี มันก็เป็นคนคนเดียวกัน ตานีชอบราชก็เพราะเขาเปิดเผยความรักมากกว่าสุรีเท่านั้น นายก็แค่เป็นสุรีที่แสดงออกว่ารักให้มากขึ้น มันก็จบ แต่สุรีก็บอกว่าจะไม่เปลี่ยนตัวเอง ยืนยันว่าจะเป็นสุรีคนเดิม ตัวตนจริงๆของเขา และจะรอให้ตานีเห็นความรักด้วยตัวเธอเอง วันถัดมาสุรีพาตานีมาเที่ยวงานแสดงสินค้า ในงานมีกิจกรรมสู้กับนักซูโม่ ใครชนะจะได้ตั๋วไปกลับญี่ปุ่นสองที่นั่ง ในระหว่างที่ตานียืนเหม่อคิดถึงแต่ราช ทางด้านสุรีก็กำลังจะไปสู้กับนักซูโม่ พอพิธีกรประกาศชื่อสุรี เธอก็รีบไปดูทันที สุรีก็ท่าทางไม่น่าจะไหว เอาตลบอย่างเดียว ไม่นานเขาก็โดนจับได้และถูกรัดตัวไว้แน่น สุรีเลยตะโกนใส่หูนักซูโม่จนหลุดออกมาได้ ในตอนนี้นักซูโม่โกรธเขามาก ทั้งจับโยนจับทุ่มสเลเท พิธีกรมาบอกให้พอ เขาก็ไม่ฟัง ไปซ้อมสุรีต่อด้วยความโมโหแต่แล้วสถานการณ์ก็พลิก สุรีชนะได้แบบฟลุกๆ เขาดีใจมากๆ มองไปหาตานี แต่ดูเหมือนเธอจะไม่พอใจในสิ่งที่สุรีทำ หลังจากกลับมาบ้าน ตานีทำแผลให้สุรี เธอถามว่าทำไปเพื่ออะไร คุณเป็นแค่พนักงานออฟฟิศ จะไปสู้กับนักซูโม่ทำไม ต้องการพิสูจน์อะไรกันแน่ สุรีตอบว่าผมเห็นคุณอาจจะทำหน้าเศร้าอยู่ที่ซุ้มประเทศญี่ปุ่น ผมเลยคิดว่าคุณอยากจะไป แต่ด้วยเงินเดือนของผมมันคงไม่พอ เลยทำไปแบบนั้น ส่วนตานีก็บอกว่าอย่าทำอะไรเพื่อเธออีก เพราะมันทำให้เธอรู้สึกผิดที่ไม่ได้ทำอะไรเพื่อสุรีเลย จากนั้นเธอก็เดินหนีไป ส่วนสุรีนางเสียใจกับคำพูดของเธอ เขาพูดขึ้นมาว่าผมไม่ได้สร้างบุญคุณ แต่ผมกำลังให้ความรักอยู่ เช้าวันถัดมา สุรีไปทำงานโดยไม่สนกล่องข้าวของตานีทำให้เธอรู้สึกผิดตามเอาไปให้เขาถึงที่ทำงาน ซึ่งนั่นก็ทำให้สุรีเริ่มมีความหวังว่าตานีเริ่มมองเห็นความรักในตัวของเขาแล้ว จากนั้นเขาจึงชวนเธอไปดูหนังในเย็นนี้ แต่ตอนดูหนังตานีก็เอาแต่ทำหน้าเศร้า ในจังหวะที่สุรีดูหนังเพลินๆ พอหันไปหาตานีอีกที เธอก็หายไปแล้ว เขาออกตามหาจนทั่วโรงหนัง ไปรอหน้าห้องน้ำ เดินตากฝนออกมาหาต่อข้างนอก แต่ก็ไม่เจอ ทันใดนั้น ราจูก็โทรมาหาสุรีว่าภรรยาของนายมาตามหาราชที่อู ความหวังทั้งหมดของสุรีก็พังทลายลงไม่เหลือชิ้นดี สุรีแต่งตัวเป็นราชฝืนปั้นหน้ายิ้มแย้มไปหาตานี เขาทักทายและทำตัวสนุกสนานเหมือนอย่างเคย ซึ่งมันก็ทำให้ตานีถามว่าคุณไม่เสียใจบ้างเลยเหรอ คุณรักฉันโดยไม่หวังอะไรตอบแทนเลยเหรอราช เขาก็ตอบว่าความรักคือของขวัญจากพระเจ้าจะเสียใจได้ยังไง ผมเห็นพระเจ้าในตัวคุณ ผมเลยรักคุณก็เท่านั้น ทางด้านตานีก็สารภาพความในใจทุกอย่าง ว่าก่อนหน้านี้ฉันปิดประตูความรักไว้หมดแล้ว แต่พอคุณเข้ามามันก็ทำให้ฉันมีความรักขึ้นมาอีกครั้ง แต่ว่าฉันแต่งงานแล้ว ต่อจากนี้จะต้องทำยังไง ราชเลยบอกว่าถ้าอยู่กับเขาแล้วไม่มีความสุข หลังจบแข่งเต้นผมจะพาคุณหนีไปเอง ตานีร้องไห้เข้าไปกอดราช แล้วเธอก็บอกว่าฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันจะไปกับคุณ ฉากตัดมาที่บ๊อบบี้กำลังบอกให้สุรีพอแค่นี้ แต่เขาก็ตัดสินใจแล้วว่าจะไปจากตานี เขาทำเรื่องโอนบ้านให้เธอและหาที่ทำงานใหม่ไว้แล้ว บ๊อบบี้เป็นห่วงเพื่อนเลยจะไปบอกเรื่องทั้งหมดกับตานี แต่ว่าสุรีก็ห้ามเอาไว้ เขาบอกว่าผู้หญิงนิสัยอย่างตานี อีกทั้งยังแต่งงานแล้วจะทิ้งสามีไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นนั้น แสดงว่าเธอต้องทนทุกข์ทรมานมากที่อยู่กับคนอย่างสุรีและแล้ววันแข่งก็มาถึง ในช่วงเช้า สุรีพาตานีไปทำบุญก่อนการแข่ง สุรีอธิษฐานให้ตานีมีความสุข ไม่ว่าจะอยู่กับใครก็ตาม ส่วนตานีอธิษฐานให้เธอเห็นพระเจ้าในตัวใครสักคน เหมือนอย่างที่ราชเห็นพระเจ้าในตัวเธอ พอเธอลืมตาขึ้นมาเห็นสุรี จึงทำให้เธอเปลี่ยนใจจะไม่หนีไปกับราชก่อนที่จะแข่งเต้น ตานีออกมาคุยกับราช เรื่องที่เธอจะไม่หนีไปกับเขาแล้ว เธอบอกว่าความรักของคุณทำให้ฉันลืมสามี คนที่คอยจับมือฉันในวันที่ฉันไม่มีใคร ถึงแม้เขาจะน่าเบื่อไม่ค่อยพูด แต่ฉันก็เห็นพระเจ้าในตัวเขา ฉันทิ้งคนคนหนึ่งได้ แต่ฉันทิ้งพระเจ้าไม่ได้ ตัดฉากไปที่เวทีแข่งเต้น ตอนนี้ถึงคิวพวกเขาแล้ว แต่ราชก็ยังไม่ออกมา พิธีกรก็บอกคุณดูว่ารอแป๊บหนึ่ง เขาน่าจะไปเข้าห้องน้ำ แต่ตานีก็คิดว่าเขาคงไปแล้วแหละ เธอเลยไปขอสละสิทธิ์ แต่อยู่ดีๆ เสียงหัวเราะของคนดูก็ดังขึ้น เมื่อคนที่ออกมาคือสุรีที่ใส่แว่นแต่งตัวเชิม เขาเดินมาหาตานี ซึ่งเธอก็งงว่ามาได้ไง แต่พอเพลงเริ่มขึ้นสุรีก็เต้นเหมือนกับที่เธอเคยซ้อมกับราช เธอเต้นไปพร้อมกับปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดของสุรีและราช ซึ่งทุกอย่างมันก็ลงตัว เธอแน่ใจแล้วว่าทั้งสองคนคือคนคนเดียวกัน การเต้นของพวกเขาในวันนี้ก็ทำออกมาได้ดีมากๆ พอจบการแสดงทุกคนลุกขึ้นปรบมือให้อย่างล้นหลาม จากนั้นตานีก็พูดขึ้นมาว่าคุณมันคนโกหก สุรีก็พยายามจะอธิบาย แต่เธอก็พูดแทรกขึ้นมาว่าคุณโกหก ที่บอกว่าไม่รู้จักความรัก แต่คุณรู้จักมันดีมากต่างหาก คุณสามารถเปลี่ยนความทุกข์ของฉันเป็นความสุขได้อย่างง่ายดาย ทั้งๆที่ฉันไม่เคยให้ความรักกับคุณเลย จากนั้นทั้งคู่ก็กอดกันต่อมาพิธีกรก็ได้ประกาศชื่อคนที่ชนะเลิศในการแข่งเต้น ซึ่งก็คือตานีและราช แต่ตานีเดินไปบอกพิธีกรว่าไม่ใช่ เขาไม่ได้ชื่อราช เขาชื่อว่าสุรี สามีของฉัน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันอย่างมีความสุข พอแอดดูหนังเรื่องนี้จบ แอดก็มีความรู้สึกแบบ อะไรกันครับเนี่ย หลายจุดมาก ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันไหม อันแรกก็คือ เหตุผลที่ตานีไม่หนีไปจากสุรี ซึ่งก็เพราะว่าเธอเห็นพระเจ้าในตัวเขา ถ้าแอดเป็นสุรีก็คงไม่โอเคกับเหตุผลนี้มากๆ ถ้าจะรักกันก็ต้องรักที่ตัวเราไม่ใช่เพราะความเชื่อหรือดวงชะตา อย่างที่สองนะคะ ก็คือการแสดงออกทางความรัก จากหนังจะเห็นว่าสุรีรักตานีทำทุกอย่างเพื่อเธอ แค่ไม่ได้พูด ไม่ได้บอกว่ารักตรงๆ มันเลยทำให้ตานีไม่รู้เลยแอดเข้าใจว่าจะต้องแสดงออกว่ารักกันบ้าง แต่สำหรับบางคนก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเขาอาจพูดไม่เก่ง ขี้อาย การแสดงออกของเขาคือการกระทำมากกว่าคำพูด ใครที่มีแฟนเป็นคนแบบนี้ก็ควรมองไปที่การกระทำของเขานะคะ ใส่ใจและเห็นค่าในสิ่งที่เขาทำให้ ถ้ามองอีกมุม คนที่พูดไม่เก่งก็ควรจะหาการแสดงออกทางอื่นบ้าง เช่นผ่านการเขียน ผ่านเพลง แอดว่ามันก็โรแมนติกไปอีกแบบนะคะ ประเด็นสุดท้าย ทุกคนคิดว่าตานีนอกใจสุรีหรือเปล่า ถ้านอกใจกดหนึ่งไม่นอกใจกดสองนะคะสำหรับแอดกดหนึ่งรัวๆเลยค่ะ แต่บางคนอาจมองว่าไม่ใช่การนอกใจ เพราะตานีไม่ได้รักสุรีแต่แรกอยู่แล้ว อันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ อยากดูคลิปถัดไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ